สวัสดีครับผู้ผมปอภูสิทธิ์จากกิ๊กดูทั่วไทย วันนี้เราอยู่ที่ภูทอกทะเลหมอกเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เราจะมาค้นหานักร้อง 3 คนที่จะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดเลย ไปสู้ศึกในกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับ และตอนนี้ผมได้ยืนอยู่ที่เทศบาลตำบลเชียงคานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการคัดเลือกนักร้องกันเลยดีกว่าครับ
จะเสกคาถา
ก็ไม่มีการเตรียมตัวอะไรครับ ก็มาตามปกติร้องแบบสไตล์ธรรมดาชิวๆไม่ได้เกรง
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเล
พอมาถึงเวทีจริงๆก็เกรงนะครับ ก็ เตรียมตัวอะไรไม่ทันก็ทำเต็มที่อะครับ
กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ ขายก้อยคอยอายอยู่เพิงนัดใจ ข้างปั๊มน้ำมัน
คือดิฉันชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมาตามฝัน และการร้องเพลงนั้นนะคะ ต้องเริ่มจากพลังปอดข้างในนะคะ คือเราต้องมีพลังปอด
ลมพัดตึงกามผู้กระดึงเขตเมืองเลย
คือเราต้องมีพลังปอด
ยังจำละคำที่ไพ่เอ่
คือเราต้องมีพลังปอด
ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน
คือรู้วันนี้แล้วก็มาวันนี้เลยค่ะ ดิฉันทำเต็มที่แล้วค่ะ
พวกบ่เราใจป่าสะบอป่าสะบอ
มาประกวดร้องเพลง ชื่อเพลงว่าสุขสันต์วันเศร้าครับ
ถึงเธอจะปานผู้ชายร้อยปันร้อยปัน
Okay.
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี
ให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้แต่เธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเซเพราะวงมันลงมันโลเล ประมาณนี้เลย
เปิดคำสิเว้าพอหูข่าวทางบ้านโทรมา
ใจค่ะที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเป็น ที่สุดเลยค่ะ เคยดูแต่ในทีวีไม่เคยเห็นมาแบบนี้เลย
แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน
แม่
จ๋า แม่รู้บ้างไหม จากดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่มอ่อนเอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป ไม่เพรียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
ในการร้องเพลงนะคะสำหรับอีฟเนี่ยอีฟก็จะเน้นไปที่อารมณ์ของเพลงค่ะ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอขอมากไปไหม
ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าอุ้ยจะได้หรือว่าไม่ได้ในวันนี้นะคะ แต่ว่าก็ได้ถือว่าได้ทำเต็มความสามารถที่สุดแล้ว แล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร้องเพลงให้ฟังในวันนี้ค่ะ
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3 ยังไม่ข้ามม.4 เลือกอาชีพสตรีขายบริการ
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว
แวบเดียวแค่ดู ก็เธอไม่รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนเธอรีบบอกไปก็จะไม่ดีไหมอ่ะ ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นน้ำครอมทำเป็นมาดูใช่ไหม จนเธอมาขอว่าเธอก็ทางลาวเอ้ยอยากบอกทั้งหลายทั้งบ้านรีบเธอหา เมื่อเธอเองเธอได้ยินเสียงรอสายแบบเมื่อให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ไม่ผมไม่ไปคราวหน้าผมไปรายการนี้ผมไปรายการนี้พี่
นักร้องวันนี้เป็นไงบ้างครับ
นักร้องวันนี้เต็มที่นะครับเพื่อเมืองเชียงคานของเราเพื่อบ้านของเรานะครับเราก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้อนาคตเมืองเชียงคานอยู่ในมือของพวกท่านครับ
ท่านได้เงินรางวัล1 ล้านบาทท่านจะนำไปพัฒนาอะไรครับผม
ในส่วนหนึ่งนะครับของเมืองเชียงคานนะครับตอนนี้เราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเชิงวิถีและวัฒนธรรมและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านนายกนะครับได้พัฒนาก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของเมืองท่องเที่ยว นะครับให้ยั่งยืน ตอนนี้เรามีโรงคัดแยกขยะนะครับ แล้วก็ ยังขาดงบประมาณนะครับในการต่อยอดนะครับ เพื่อที่จะใช้ให้เป็นระบบ Zero Waste ซึ่งสถานที่โรงกำจัดขยะเนี่ย เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวของภาคอีสานนะครับ ที่มีการกำจัดทั้งในเรื่องของขยะมูลฝอย การคัดแยกรีไซเคิลนะครับ แล้วก็นำมาใช้เป็นพลังงานทดแทน อย่างเช่น การคัดแยกพลาสติกเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็การกำจัดขยะเป็นก๊าซนะครับตรงนี้
เฮาเชียงคานบ่ขึ้นคานสนากอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคาน ที่นี่นะครับทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยร้านขายของฝากและของกินมากมาย ที่นี่เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดและข้างหน้าไปจังหวัดไหนติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ กิ๊กดูทั่วไทย